เดิมที่อยากหาอาหารร้านข้างทางรสเด็ดก็คงต้องเตรียมเงินสดไปให้เพียงพอกับราคาอาหารที่จะทานนะครับ แต่ล่าสุดธนาคารกรุงศรีพัฒนาระบบกรุงศรีควิกเพย์ระบบชำระเงินผ่านบัตรเครดิตด้วยเครื่องสมาร์ทโฟนครับ แต่ว่าเดิมทีร้านค้าเล็กๆที่มีปริมาณเงินหมุนเวียนต่ำกว่า 200,000 บาทต่อเดือน ไม่สามารถให้บริการด้วยเครื่องรูดบัตรเครดิตได้ครับ ซึ่งเจ้าควิกเพย์มาตอบโจทย์ตรงนี้อีกทั้งผู้ประกอบการยังไม่ต้องเสียค่าเช่าเครื่องชำระครั้งแรกครั้งเดียวครับก็ได้อุปกรณ์ Quick Pay มาแล้ว ส่วนลูกค้าธนาคารไม่ต้องเพิ่มอุปกรณ์อะไรครับ เพียงแค่ซื้อสินค้าและบริการ แล้วยื่นบัตรเครดิตเพียงใบเดียวครับ หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการที่จะต้องเปิดแอปพลิเคชัน เสียบเจ้า Quick Pay แล้วตามด้วยบัตรเครดิตที่ให้บริการทุกธนาคารทั้ง Visa และ Mastercard ครับ หลังจากนั้นกรอกรหัสร้านค้าและจำนวนเงิน ขั้นตอนสุดท้ายลูกค้าเพียงเซ็นลายเซ็นไปอย่างสมาร์ทโฟน และเช็คจำนวนเงินที่ชำระไปผ่านโทรศัพท์มือถือ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ลูกค้าก็จะมีความสะดวกสบายในการใช้จ่ายนะคะมากขึ้น แล้วก็เราก็เริ่มเปิดตัวในส่วนของการใช้บริการในแท็กซี่ด้วย แล้วก็ในอนาคตก็คงจะมี Delivery นะธุรกิจที่เป็น Delivery มากขึ้น ก็สิ่งที่เราทำทั้งหมดนั้น ที่เราอยากจะทำเพิ่มก็คือทำให้ลูกค้าของเราหรือว่ากรุงศรีเรา make life simple นะคะทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย แล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายนะคะไม่ต้องเก็บเอกสาร ไม่ต้องเก็บเศษกระดาษเหล่านี้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถรูดการ์ดไม่ต้องพกเงินสดมากมายด้วยนะคะสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่เขาใช้เนี่ย แค่เพียงแต่เราเอา device ตัวนี้เนี่ยนะคะ Quick Pay ของเราเนี่ยกรุงศรี Quick Pay เนี่ยเสียบเข้าไปนะคะก็สามารถที่จะ ใช้บริการได้แล้ว งั้นก็คือไม่ยุ่งยาก
แต่อย่างไรก็ตามระบบความปลอดภัยของธนาคารกรุงศรีก็มีการเข้ารหัส Encryption ครับ เพื่อไม่ให้สามารถ Copy ข้อมูลจากเครื่องใดเครื่องหนึ่งได้ และเครื่องแต่ละตัวก็จะมีข้อมูลไม่เหมือนกันครับ นอกจากนี้หากต้องการรูดบัตรก็ต้องใส่รหัสพินของร้านค้าที่สมัครเอาไว้กับธนาคารครับ จึงถือว่าปลอดภัยไร้กังวลครับ